Chatpang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการสร้าง Line Noti นะคะหรือว่า Line แจ้งเตือนตอบเพจช้าในระบบ Chatpang กันนะคะ เมื่อพี่ๆนะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบและเชื่อมเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ให้พี่ๆเลือกไปที่เมนู Line แจ้งเตือนนะคะ ที่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เมนูที่ 3 ตรงนี้ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะคะ หน้าตาตัวระบบจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัว LINE แจ้งเตือนนะคะ เขาจะให้เราใส่ LINE Token ลงไปในช่องนี้นะคะ ขั้นตอนในการใส่ LINE Token ของเราลงไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำการเพิ่มเพื่อน LINE Notify ของเราก่อนนะคะ หรือว่าเชิญตัว LINE Notify นะคะ เข้าไปในกลุ่มที่เราต้องการจะให้ตัวระบบ Chatpang นะคะ แจ้งเตือนไปนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนก่อนนะคะ จะเป็นรูปคนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกไปที่ Search ค่ะ และพิมพ์ @ นะคะ Line Notify ตามหนูแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Search ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Line Notify นะคะ ให้เราทำการกด Add ได้เลยค่ะ พอเราทำการ Add เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเพิ่มตัว Line Notify เข้าไปในกลุ่มของเราก่อนนะคะ พอเราเข้ามาในกลุ่มของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวขีด 3 ขีดตรงด้านขวามือตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด invite หรือว่าเชิญเพื่อนนะคะ ที่ปุ่มนี้ และให้เรานะคะพิมพ์ค้นหาชื่อ Line Notify ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กเลือกนะคะ แล้วก็กด invite หรือว่าเชิญตรงนี้นะคะ เมื่อเราเชิญ Line Notify เข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเอาโทเค็น Line นะคะ มาใส่ในระบบ Chatpang กันค่ะ วิธีการเข้าไปเอาโทเค็น Line นะคะ ตรงนี้นะคะให้พี่ๆกดเพิ่มหน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะคะ หรือว่าแท็บตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Line Notify ค่ะ กด Enter ค่ะ แล้วก็เลือกเว็บของ Line Notify แบบนี้เลยนะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลย ตรงนี้เขาจะให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ให้พี่ๆนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบที่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีอีเมลแล้วก็มีรหัสผ่านอยู่แล้ว ก็สามารถใส่อีเมลกับรหัสผ่านของเราลงไปได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบด้วย QR code ที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จะมี QR code ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้พี่ๆก็เปิด LINE ของเรานะคะ ในโทรศัพท์มือถือ เสร็จแล้วนะคะ เลือกไปที่เพิ่มเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ และเลือกไปตรงกลางนะคะ ตัว QR code เปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สแกนเข้าไปในหน้าจอเลย เสร็จแล้วกดล็อกอินตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่ชื่อ LINE ของเรา 1 ครั้งนะคะ คลิกซ้าย 1 ครั้งค่ะ เขาจะมีเมนู 3 เมนูนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกไปที่หน้าของฉันค่ะ เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ให้เราสังเกตด้านล่างนะคะ ตรงออก Access Token นะคะสำหรับผู้พัฒนา ให้พี่ๆเลือกที่ปุ่มออกโทเค็นตรงนี้ค่ะ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะคะ เขาจะขึ้นเป็นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราใส่ชื่อของเราลงไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ชื่อตรงนี้นะคะจะแสดงเมื่อมีการแจ้งเตือนเข้ามาใน LINE ของเรานะคะ และด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะให้เลือกห้องแชทที่เราต้องการให้ส่งแจ้งเตือนนะคะ จะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบที่1นะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก Line Notify โดยตรงเลย ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนไม่ได้มีกลุ่มหรือว่ามีทีมงานนะคะ หรือทำคนเดียว ก็สามารถเลือกที่รับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวจาก Line Notify ได้เลยนะคะ ว่ามีลูกค้าคนไหนนะคะ ทักเข้ามาบ้าง แล้วก็เราไม่ได้ตอบแชทอะไรไปบ้างนะคะ และแบบที่2นะคะ จะเป็นการแจ้งเตือนแบบกลุ่มค่ะ พี่ๆสามารถพิมพ์หาชื่อกลุ่มที่เราต้องการในช่องนี้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่พี่ๆคนไหนนะคะ มีแอดมินหรือว่ามีทีมงานอยู่ด้วยแล้วเรามีการสร้างกลุ่มอยู่แล้ว ก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นกลุ่มนะคะ จะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะคะ เผื่อว่ามีการแชทหลุดแชทตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยกันดูด้วยค่ะ เมื่อเราได้กลุ่มแล้วนะคะ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งที่กลุ่มของเรานะคะ พอเราคลิกซ้ายไปแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ จะมีปุ่มออกโทเค็นให้กดนะคะ ตรงนี้พี่ๆคลิกซ้าย1ครั้งที่ออกโทเค็นได้เลยค่ะเขาจะมีโค้ดโทเค็นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดคัดลอกปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ค่ะ เมื่อเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าระบบตัว Chatpang เหมือนเดิม แล้วนำตัวโทเค็นเมื่อกี้นะคะ ที่เราคัดลอกมาใส่ในหน้าระบบได้เลย คลิกขวา1ครั้งนะคะ แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นการตั้งเวลาในการแจ้งเตือนค่ะ ในการตั้งเวลาก็คือเป็นการแจ้งเข้าไลน์กลุ่มนะคะ เมื่อยังไม่มีใครตอบลูกค้านานเกินกี่นาที พี่ๆก็สามารถใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้หนูก็จะตั้งเป็น 5 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับพี่ๆเลย พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดที่ปุ่มบันทึกปุ่มนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดบันทึกเรียบร้อยนะคะ เขาจะมีแจ้งเตือน 2 แบบขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแจ้งเตือนข้อความลูกค้าใหม่นะคะ และแบบที่2นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนข้อความที่ยังไม่ได้ตอบ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะปิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะ พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้หนูจะเปิดเอาไว้ทั้ง2อันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันแก้ไขได้เลย ก็จะเป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวระบบนะคะเขาก็จะมีพรีวิวให้ดูด้วยนะคะ ในด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะแสดงตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการทักเข้ามานะคะ แล้วยังไม่ได้ตอบตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนเมื่อเราตอบเพจช้านะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ